ทีมทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับ ทีมอินเตอร์คมกับทีมสร้างบ้านแปลงเมืองสองนะครับ ก็จะได้ทำความเคารพนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่าน วิทยาแสงมณีครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา นะครับขณะนี้นักกีฬาพร้อมแล้ว
มาเลย เป็นบังให้
ขอร่วมถ่ายรูปครับ พี่ดาวนี่เฮ็ดรถเตอร์ได้คนอ่ะ พี่ดาวจัดดีห้อง
เดี๋ยวใส่ดับกันมาครับ มันเล่าก็ง่ายไอ้บอลมันก็จะขั้นกันนะครับนะบอลขั้นกันเดี๋ยวแต่ว่ามันจะกินเยี่ยมกันหน่อยหนึ่งนะครับมันจะกินหน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นปุ๊บเข้าซอยกันประตูได้บอลปุ๊บจะมองไกล ช่วยบางครั้งช่วยโอกาสจังหวะนี่แหละ ช่วยโอกาสจังหวะนี้ปุ๊บให้พี่ท็อปหรือว่าอย่างบังเอาบัตรนี่
เกมรับ
บ้านแปลงเมือง เกมรับผู้ใดไกล
ก็ ท่านพล สุวรรณทิพย์นะครับนายปรีชา ราชัยนะครับ ท่านพิยม พิบูลนะครับ ท่านอนันต์ เรา ครับขณะนี้ทำการแข่งขันระหว่างทีมสร้างบ้านเมือง11ยิงเข้ามาโอ้ลูกสกัดไว้ ของทีมอินทคมครับลูกกำลังนัวกันอยู่ครับมาแล้วครับ อินทคมเบอร์ที่3อินทคมที่3นะครับยังลูกอยู่นะครับส่งมานะครับยังโนแนอยู่เบอร์30กรรมการ ครับงานนี้นะครับทีมงานสภาวัฒนธรรมของเรานะครับเต็มที่วันนี้นะคุณแม่นะครับทั้งหลายนะครับ มาช่วยเชียร์นะครับ ให้กำลังใจทั้งสองทีมนะครับ มาแล้วทีมสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับทีมอินทคมได้ลูกเบอร์7นะครับกับเบอร์7เล่นลูกกันอยู่นะครับเบอร์ที่2ส่งมาทีมสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับได้ลูกส่งมาให้เพื่อนนะครับมาส่งมาครับยิงมาส่งมานะครับมากลับไปเบอร์7เบอร์7ส่งกลับหลังครับกลับหลังมาได้ลูกส่งมาให้เพื่อนส่งกลับหลัง เรามาดูนะครับ ลูกได้เสียนะครับโอ้โหลูกเข้าไปแล้วนะครับว่าไงครับ กรรมการนะครับฟาวล์นะครับ ลูกไม่ได้นะครับลูกนี้เบอร์11กับเบอร์1นะครับไปนะครับไปแล้วนะครับ ทางบ้านแปลงเมืองมาอีกลำยิง โอ้โห มาโดนสกัดไว้นะโอ้โหคน เก่งๆทั้งนั้นโยนนะครับทางบ้านแปลงเมืองอินทคม ทางบ้านแปลงเมืองส่งให้เลี้ยงลูกอยู่นะครับเบอร์11มานะครับ ลูกออกนะครับ ฝ่ายทีมงานนะครับ ฝ่ายอินทคมประตูของเรา เบอร์1นะครับ โยนไปให้เพื่อนนะครับอยู่บ้าน มาส่งมาให้เพื่อนอยู่นะครับมาลูกหลุดไปแล้วนะครับ ไม่ผ่านนะครับ มองซ้ายมองขวาโยนไปครับ ส่งมาแล้ว ทางบ้านแปลงเมืองส่งกลับมาให้เพื่อนอีกเบอร์7ได้ลูก ไป เบอร์7ได้ลูกครับส่งมาให้ไม่ผ่านเบอร์23ของ
ลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆนะลุกขึ้นดีๆ
เมือง กับอินทคมครับทางบ้านแปลงเมืองอยู่นะครับ1-0ยิง โอ้โหนะครับลูกนี้คอนเนอร์นะครับด้านซ้ายมือนะครับมาเบอร์21เบอร์21ได้ลูกอยู่ยิง เบอร์1ของเรานะครับอินทคมจับลูกได้ส่งไปให้เพื่อนเบอร์11เบอร์11มาครับเบอร์11มองซ้ายมองขวาส่งไปให้เพื่อนนะครับ เบอร์5นะครับส่งไปให้เพื่อนอีกเบอร์7เบอร์7นะครับว่าไงยิง ส่งมาให้เพื่อนนะครับ ได้ลูกอยู่นะว่าไงครับตัดสินใจโอ้โหอินเดิน ทั้งสองทีมโดยเฉพาะท่านคลองศักดิ์หานนไทยมาจากนะครับองค์การบริหารตำบลนะครับคลองขาม ซึ่งท่านมาเป็นกรรมการตัดสินในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ชิงถ้วยนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะครับท่านสมบูรณ์ใจจิตนะครับ และถ้วยมารยาทนะครับ จากท่าน สร้างบ้านแปลงเมืองนะครับได้ลูกอยู่ ให้เพื่อนนะครับ ลูกได้นะครับมองซ้ายมองขวา มากลางสนามนะครับ ลูกออกนะครับ กลางสนาม มาโอ้โหลูกนี้นะครับเสียดายเบอร์สร้างบ้านแปลงเมือง โยนมานะครับว่าไงครับโมงนะครับระวังนะครับโมงไปแล้วยิง โอ้โหเราจะได้ทุ่มให้เบอร์23อินทคมได้ลูกนะครับเบอร์23ส่งไปให้เพื่อนเบอร์7เบอร์7ส่งกลับเบอร์23เบอร์23ส่งมาให้เพื่อนนะครับ เพื่อนเตะเข้าไปนะครับ กับทีม อินทคม ผลปรากฏว่าช่วงนี้เซตแรกทางบ้านแพเมืองนำอยู่อินทคมอยู่1 ประตู ท้ายเพื่อนหาอยู่นะครับยังเอาเนียนกันอยู่นะเบอร์ 11ของเราอินทคม โอ ลูกนี้เป็นไงครับมาลูกยังได้อยู่นะครับทับไปอินทคม ขวาเบาๆเท้าซ้ายเบาๆนะมาให้เพื่อนส่งต่อไปอีกนะครับมาเบอร์ 23ส่งมาให้เพื่อนมาให้เพื่อนยิง ขอบคุณครับท่าน คลองศักดิ์หานธงชัยนะครับ ได้แล้วนะครับ มาครับ มาอีกครับมาอีกโอ้โหโน่นเนี่ยไปแล้วนะครับ เบอร์ 11ส่งให้เพื่อนลูกออกนะครับ ทางมานะครับมองหาเพื่อนส่งมาให้เบอร์ ครับ ไปเรื่อยๆแล้วกรรมการยังไม่ตัดสินนะครับไปเรื่อยๆแล้วส่งมาสกัดมาเอาว่าไงเบอร์ 13เบอร์ 13ส่งมาเพื่อนเบอร์ 5ได้ลูกอยู่นะครับส่งให้เบอร์ 11เบอร์ 11ส่งกลับคืนไป3 กลับมาโดนเบอร์ 11สกัด ได้เบอร์ 5ส่งให้เพื่อนเบอร์ 5ส่งให้เพื่อนครับมาใกล้ๆลูกเบอร์ 11ให้อยู่โดนเบอร์ฝ่ายทีมข้างบ้านแกเมืองนะครับ หาเพื่อนอยู่นะครับ มาหน้าประตูเลย ประตูจับลูกได้ส่งไปให้เพื่อน หาเพื่อนอยู่นะครับมาลูกให้ ตรงเท้าข้ามไป ยังไงเบอร์ 5ได้ลูก ดูกรรมการนะครับ ยิงเลยนะครับ พุ่งไปอีกแล้วครับ เสียดายจริงๆ ข้ามไปเมืองครับ ยิง บอกนะครับเบอร์ 11 ลูกมันหมดนะครับ ส่งมาให้เพื่อนเบอร์ 13เบอร์ 13ทวนเข้าไป โอ้นะครับ มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับ เปลี่ยน เนียนครับส่งมาให้เพื่อนนะครับโอ้ลูกนี้เป็นไงครับโอ้ยเสียดายผมว่าคุณกัก มาให้เพื่อนนะครับ มาแล้วโยนมากลางประตู ผมบอกว่าแค่นี้โอ้ มาครับ มาแล้วนะครับโดนเบอร์7สกัดไว้ลูกกลับได้ลูกนะครับ บ้านแกเมืองเสียเปรียบอยู่ครับ เพราะว่าเป็นคนรับนะครับมาแล้วทุ่มมาแล้ว โอ้โหเสียดายครับเมื่อกี้นะครับ ครับข้างในครับ กำลังโนเนียกันอยู่นะครับ เบอร์ส่งไปให้เพื่อน มาอีกแล้วครับเบอร์4ได้ลูกแล้ว โอ้ยเสียดาย มาครับได้ลูกอยู่นะครับเอาเบอร์4ว่าไงเบอร์4เบอร์4เบอร์4ยิงโอ้ยใครอยู่แล้วยิงแล้ว มาแล้วครับจะทุ่มเข้าประตูไปเลยจะว่าถมงเด้อท่านเอาถมงมาแล้ว โอ้เสียดายจะโอ้ย เด้อมันที่เขาจังใดหรือว่าเขาจังใด ระวังครับระวังมาเหนียวมาแล้วเบอร์11ครับ ทุ่มมาแล้วทุ่มมาแล้วโอ้เบอร์12เก่ง
ตอบขึ้นมา
ระวังระวัง
เดินมาอีกเดินมาอีก
ระวังระวังทุ่มมาแล้วเอามาแล้วโง่มาดิโอ้ยเสียดายเบอร์4เสียดายปะครับ เสมอกันครับบัดโอ้ ครับฝ่ายนี้ยังคงนะครับ ครับช่วงนี้ ทีมงานของสาบ้านแปลงเมืองสิริเตก่อนนะครับเรื่องทางว่าเอามาเนี่ย เขาเลยครับลูกมังกร ที่จะพบ
ฮะ คิดบ่ออกครับ
วันนี้จะพบเอา ผมยิงให้หมดโซ่ลองที่ประพันลองใต้ ขนาดเรา เก่งกว่าตัวนี้ โอ้ เขาเพื่อกัน เอาอีกจะพ้นห้องเป็นยังไงบ้าง โอ้ยจับท่านถูกครับ เบอร์44นะครับ ว่าเป็นยังครับน้อง โอ้โหสามลูกแล้ว มาลูกนี้เขา โอ้โหเขาไปแล้วครับ วันนี้ขันสักว่าเป็นแน่นอนที เอา โอ้โหเข้าแล้วครับ แล้วว่าเสียงานของเราแล้วว่า แม่บัตรเบอร์หนึ่งก็เบอร์หนึ่งเสียกันบัตร ตายพระเจ้าเอาแล้วมันสองคนแพ้แล้วพระเจ้าสอง โอ้ยดีเจบัก น้ำเกมเสียทีมนั้นเลย ดีนะเพื่อนดีเจบักแล้ว โอ้โหครับทีละคมครับ โอ้โหนะครับเข้าถึงนะครับเบอร์13นะครับ ขาเข้าเบอร์11ครับอ๋อ ลูก เราไม่อยากได้ถวยแล้วล่ะคุณยายแล้วเพียง ครับไม่เป็นไรครับเพราะเราของเรานะครับ
นะครับโสมณีนะครับท่าน วัฒนธรรมจังหวัดของเรา ครับ ผลปรากฏว่านะครับทีมที่ชนะเลิศนะครับทีมช่างมาดใจเมืองนะครับทีมรองชนะเลิศนะครับทีมอินทคม และทีมที่นะครับได้รางวัลนะครับชมเชยนะครับมารยาทดีเด่นนะครับทีมเกษตรและสหกรณ์นะครับเอาช่วยรางวัลครับ ครับเชิญนักกีฬา มาร่วมถ่ายรูปกับท่านด้วยครับ นะครับ ขอเชิญนะครับนักกีฬาทั้งสองทัพทีมนะครับถ่าย ช่างมาดใจเมืองถ่ายรูปร่วมกันด้วยครับ นะครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสุพรรณ ใจกลิ่นนะครับท่านติดภารกิจก็เลยมอบหมายให้ผมมาเป็นประธานฝากว่า เรามีครั้งที่1นะฮะก็ควรจะมีครั้งที่2นะครับท่าน อยากให้เราเป็นเรื่องของ กฎเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์หรือจุดนะครับ โดย จังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนว่าจะเป็นท่านวิรัต ศรีธนิตนะครับท่านก็ได้กรุณาถึงจะติดโควิดก็ไม่กลัวเพราะว่าเราก็เหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดานะครับถ้าเราแข็งแรงแล้วส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตก็ส่วนใหญ่มีโรคภัยประจำตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายก็เป็นวิถีนะครับวัฒนธรรมที่เขาสร้างมาตั้งแต่ อดีตนะครับเนี่ย ปิดการแข่งขันนะครับ CULTURE VIP CUP ครั้งที่ 1 เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
อย่างนั่งในบ่ครับพี่
1 2 3
เอาไหมครับเอาไหมเอาไหม
อีกครั้งครับอีกครั้งครับอีกครั้ง
1 2 3เสียงดังๆหน่อยมันไม่
เก็บตัว
จบ
พัง
พอแล้วพอแล้ว